กรณีที่ตึกสตงถล่มเนี่ยนะคะ มันสะท้อนให้เห็นถึงอะไรเนี่ย แอนจะพาไปดูโพสต์จากทางคุณสิทธิพลวิบูลย์ธนากุล สสบัญชีรายชื่อของพรรคประชาชนนะคะ ก็คือคนนี้นี่เองนะคะ ที่ได้โพสต์บอกว่า จากกรณีตึกสตงถล่มเนี่ยนะคะ ยิ่งตอกย้ำประเด็นทุนจีนเทา กิจการศูนย์เหรียญ โรงงานศูนย์เหรียญ ที่ทางคุณสิทธิพลเนี่ยเขาอภิปรายไม่ไว้วางใจไปนะคะทุกคน กิจการเหล่านี้ค่ะ มีพฤติกรรมเหมือนกัน คือหนึ่งเนี่ยนะคะ ใช้นอมินีคนไทยเนี่ยถือหุ้นแทนให้ถึงเกณฑ์ที่กฎหมายเนี่ยกำหนด เพื่อให้ได้ชื่อว่าเป็นบริษัทไทย แต่อำนาจตัดสินใจทั้งหมดเนี่ยนะคะ ไปอยู่ที่ผู้ถือหุ้นตัวจริง นั่นก็คือใคร คนจีนนั่นเองค่ะทุกคน หลายกรณีให้คนไทยเนี่ยนะคะทำหนังสือมอบอำนาจตั้งแต่ตอนตั้งบริษัท ทั้งอำนาจเพิ่มทุน ลดทุนจ่ายปันผล เปลี่ยนแปลงกรรมการบริษัท เซ็นเอกสารสำคัญ กระทั่งบางครั้งเนี่ยให้ทำสัญญาเงินกู้ไว้ ให้คนไทยเนี่ยไม่กล้าเบี้ยวนะคะ ถัดมาไอ้พฤติกรรมศูนย์เหรียญเนี่ยเป็นยังไง ก็คือนำเข้าวัสดุอุปกรณ์จากจีนเนี่ยทั้งหมดเลยค่ะ ใช้ของในประเทศไทยเนี่ยน้อยมากนะ เกิดประโยชน์ต่อเศรษฐกิจไทยก็น้อยมากเช่นกัน น็อตตัวเดียวเนี่ยเขายังเอามาเข้าเองเลยนะคะ ถัดมาร่วมมือกับไทยเทาค่ะ ทั้งทุนไทยเทาราชการไทยเทา ผ่านการคอร์รัปชันหัวเอื้อประโยชน์นำไปสู่การทำผิดกฎหมายอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นการจ่ายใต้โต๊ะหัวประมูล นำเข้าแล้วก็ใช้วัสดุที่มันไม่ได้มาตรฐาน ไม่ต้องไปสนใจสิ่งแวดล้อมขยะหรือว่าแรงงาน ทีนี้เขาก็มีข้อเสนอด้วยนะคะว่าไม่ใช่ติอย่างเดียวนะ ในระยะสั้น ต่อกรณีอาคารสตงที่ถล่มเนี่ย ทางคุณสิทธิพลเนี่ยบอกว่าสิ่งที่รัฐบาลควรทำเนี่ยนะคะ หนึ่งก็คือรัฐเนี่ยต้องรีบเข้ามาควบคุมหลักฐานค่ะ ตรวจสอบผู้ถือหุ้นผู้บริหารของ China Railway Number สิบ รวมทั้งบริษัทที่ปรึกษา ผู้รับเหมาผู้ควบคุมงาน ซัพพลายเออร์ที่เกี่ยวข้อง เพื่อดำเนินการกับผู้กระทำผิด เอาจริง ตอนนี้ควรควบคุมตัวได้แล้วนะคะ แต่ได้ข่าวเนี่ยก็คือยังติดต่อบริษัทที่ว่านี้ไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็รู้สึกคุณสุริยะก็ยังไม่จะไม่ขึ้นแบ็คลิสต์อะไรทำนองประมาณนี้ด้วยนะ ถัดมาค่ะ ตรวจสอบวัสดุก่อสร้างที่ใช้เช่นเหล็กว่าได้มาตรฐานหรือไม่ ซึ่งก็มีการผลที่ตรวจสอบออกมาแล้วนะคะว่า ดูเหมือนเขาเอามาตรวจสอบเนี่ยประมาณ ยี่สิบ กว่าท่อนเนี่ย มันจะไม่ได้มาตรฐานอยู่สองท่อน ซึ่งอีสองท่อนที่ว่าก็ดูเหมือนจะเป็นบริษัทมาจากจีนนี่แหละนะคะ ถัดมาค่ะ ตรวจสอบโครงการอื่นที่ China Railway Number สิบเนี่ยกำลังดำเนินการว่ามีหรือไม่ รวมถึงถ้ามีที่เสร็จไปแล้วเนี่ยค่ะว่าปลอดภัยไหมได้มาตรฐานหรือเปล่าแล้วก็มีความเสี่ยงหรือไม่ อันนี้คือในระยะสั้นนะคะมาดูกันในระยะยาวกันบ้างหนึ่งเนี่ยก็คือรัฐบาลต้องเอาจริงกับการตรวจสอบแก้ไขเรื่องบริษัทนอมินีและธุรกิจศูนย์เหรียญย้ำอีกครั้งนะคะว่ากิจการเหล่านี้นอกจากจะเกิดประโยชน์ต่อเศรษฐกิจของชาติที่ต่ำแล้วเนี่ยนะคะเอาเปรียบคนไทยเมื่อบริษัทเหล่านี้มีเจตนาทำผิดเลี่ยงกฎหมายตั้งแต่ต้นใช้นอมินีซิกแซกก็มีแนวโน้มทำผิดกฎหมายอื่นๆต่อไปอีกนะคะอย่างเช่นจ่ายใต้โต๊ะเอ่ยฮั้วประมูลเอ่ยนำเข้าของผิดกฎหมายเอ่ยหรือผลิตแบบไม่มีมาตรฐานเอ่ยก็ตามเอาเฉพาะปีที่แล้วปีเดียวเนี่ยเขาบอกว่า มีบริษัทรับเหมาก่อสร้างที่มีคนจีนถือหุ้นจดทะเบียนใหม่เนี่ยนะคะมากถึงสองร้อยเก้าสิบเก้าบริษัทและเมื่อรวมห้าปีย้อนหลังเนี่ยมีบริษัทรับเหมาก่อสร้างที่มีคนจีนถือหุ้นจัดตั้งใหม่รวมเยอะถึง ห้าร้อยแปดสิบหกบริษัท เอาเฉพาะปีนี้เอาแค่สองเดือนแรกก็คือมกราคมกุมภาเนี่ยนะคะ ก็จดเพิ่มอีกห้าสิบสี่บริษัทรัฐบาลต้องเข้าไปดูบริษัทและโครงการของบริษัทเหล่านี้ค่ะ สอง รัฐบาลเนี่ยต้องตรวจสอบวัสดุก่อสร้างจากจีนที่อยู่ในตลาดทุกประเภทเลยนะคะเช่นเหล็ก ว่าตอนเนี้ยไปอยู่ที่ไหนบ้างนะใช้ในโครงการใด จากข่าวระยะหลังที่โครงการก่อสร้างหลายแห่งเกิดอุบัติเหตุบ่อยหรือแม้กระทั่งความสูญเสียจากแผ่นดินไหวที่เมียนมาที่รุนแรงจนมีผู้เสียชีวิตจำนวนมากเนี่ยนะคะ ก็มาจากเหล็กคุณภาพต่ำเหล่านี้นี่แหละมีส่วนสำคัญเลย ทั้งนี้นะคะปีที่แล้วปีเดียวเนี่ยเรานำเข้าเหล็กจากจีนเนี่ยเอาแค่สามกลุ่มสามพิกัดเนี่ยนะคะ เหล็กและเหล็กกล้าเนี่ยสี่ล้านแปดแสนตัน ของที่ทำด้วยเหล็กเนี่ยหนึ่งล้านเก้าแสนตัน แล้วก็เหล็กโครงสร้างเนี่ยหกแสนสองหมื่นตัน ทั้งสามกลุ่มนี้เนี่ยนะคะเพิ่มมากสุดๆเนี่ยในช่วงสองปีนี้ก็คือหกหกกับหกเจ็ด เหล็กเหล่านี้คำถามที่สำคัญคือมันไปอยู่ที่ไหนคะทุกคน สามค่ะตรวจสอบทุกโครงการที่เกี่ยวพันกับการก่อสร้างการใช้วัสดุก่อสร้างทั้งระบบค่ะไม่ว่าจะเป็นโรงงานอาคารสำนักงานอสังหาบ้านคอนโดธุรกิจรับเหมาก่อสร้างธุรกิจขายวัสดุก่อสร้าง โดยเฉพาะที่สัมพันธ์กับกิจการนอมินีกิจการศูนย์เหรียญว่าใช้หรือขายของมีมาตรฐานหรือไม่ การใช้วัสดุก่อสร้างคุณภาพต่ำกระทบคุณภาพชีวิตประชาชนโดยตรงนะคะในทางร้ายที่สุดเนี่ยเสี่ยงเกิดโศกนาฏกรรมเหมือนอาคารสตง.ทำผู้คนเสียชีวิตแต่แม้ไม่ถล่มเนี่ยมันก็กระทบคุณภาพที่อยู่อาศัยบ้านเรือนค่ะแทนที่บ้านหนึ่งหลังเนี่ยจะอยู่ได้นานก็คุณภาพแย่เอาเปรียบผู้บริโภคต้องซ่อมบ่อยเสียรายได้เสียสุขภาพจิตเสียคุณภาพชีวิตนะคะเพราะฉะนั้นความสูญเสียที่เกิดขึ้น จากกรณีอาคารสตงเนี่ยคุณสิทธิพลบอกมันเป็นเพียงยอดภูเขาน้ำแข็งของปัจจัยปัญหาเรื่องนอมินีธุรกิจศูนย์เหรียญปัญหาการก่อสร้างวัสดุก่อสร้างไม่มีคุณภาพปัญหาจีนเทาที่ร่วมมือกับไทยเทากัดกินประเทศนี้เพราะฉะนั้นค่ะถ้าไม่แก้ปัญหาอย่างจริงจังอนาคตมันจะยิ่งแย่กว่านี้ค่ะทุกคนค่ะ